สวัสดีครับ ผมแม็กไอออนวีกรุ๊ปพัฒนาการนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้า Hi-Tech HT ที่เป็น Luxury แล้วก็ Premium ข้อแตกต่างกัน ภายนอกเป็นจุดไหนบ้างไปดูกันครับ ครับผมมาเริ่มที่ Hi-Tech HT Luxury ครับผมภายนอกเห็นได้ชัดเลย ลายล้อแม็กครับผมจะแตกต่างกันกับตัว Premium อย่างที่ 2 ครับผม ประตูปีกนกครับ เซ็นเซอร์รอบคันครับ จุดที่มีข้อแตกต่างครับที่ไม่ใช่ลายล้อแม็กครับก็คือตัวเบรก Luxury จะให้เป็นเบรกไฟฟ้ามา pot เขาจะใหญ่กว่า ความเบรกจะนุ่ม smooth กว่าครับ feeling การขับขี่ในการเบรกจะเป็นเบรกที่นุ่มนวลแล้วก็ขับขี่ได้มั่นใจครับ ข้อแตกต่างของ Luxury ครับผมหลังคาเขาตัวนี้จะมีความหนากว่าตัว Premium แล้วก็จะไม่ใช่เป็นหลังคา moonroof ทั้งใบเหมือนตัว Premium ครับเดี๋ยวผมพามาชมตัว Premium ครับผมด้านนอกแตกต่างคือล้อแม็กครับตัวเบรกจะไม่ใช่เบรกไฟฟ้าครับแล้วก็ตัวประตูจะเป็นประตูเปิดธรรมดา แบบดึงจะไม่ใช่ประตูดูด แล้วก็จะไม่มีเซ็นเซอร์ประตู มาดูห้องโดยสารภายในตอนหลังที่เป็น Premium ครับผม ผมจะพามาดูจุดสังเกตง่ายๆเลยข้างบนหลังคาเขาจะเป็นกระจก moonroof ทั้งใบ แล้วก็จะมีม่านบังแดด แล้วก็จะได้ความโปร่งกว่าตัว Luxury แต่จะไม่ได้ตัวประตูไฟฟ้า แล้วก็จะไม่ใช่ตัวประตูดูด แล้วก็ไม่มีเซ็นเซอร์ตัวประตูครับ แต่ว่าภายในเบาะหนังเหมือนกันลูกเล่นเหมือนกันหมดเลย มีจุดเด่นต่างๆ ที่แตกต่างกันก็เดี๋ยวพาไปชมท้ายคลิปครับ ครับ อันนี้คือข้อแตกต่างของ Luxury และก็ Premium ครับ เบื้องต้นภายนอก เดี๋ยวภายในผมพาไปชมคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวสนใจโทรได้ที่ 0945049038 ผมที่ปรึกษาการขาย AION วีกรุ๊ปพัฒนาการ ขอ สวัสดีครับ